สวัสดีแฟนรายการหุ้นแสบนะครับ วันนี้ก็วันที่ 26 นะครับ เดือน 12 ปี 63 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันเนื่องจากเมื่อวานที่ 25 ครับวันคริสต์มาสนะฮะซึ่งทางเจ้าของช่องก็ไปสังสรรค์มาเลย ไม่ได้ทำคลิปไว้ให้ก็มาทำในวันนี้ครับวัน Boxing Day นะฮะก็เมื่อสักครู่นี้ก็ดูบอลจบไปนะฮะคู่แมนยูก็ว่างละนะครับ แต่ก็ไม่ได้เชียร์แมนยูนะ <laughs> ดูไปงานๆครับเพราะมันเป็นคู่ใหญ่สุดของวันนี้นะฮะก็มาดูในส่วนของการบ้านกันเกาะต่อนะครับ โดยเซตเนี่ยกลับตัวมาแล้วนะครับ กลับตัวมาแล้ว โดยการพักฐานของเขาเนี่ยเขาพักลงไปที่ประมาณ 1,388 ผมว่าก็น่าจะพักแค่นี้แหละนะครับ พักลงมาแค่ตรงก้นตรงนี้แล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปละ แล้วก็ตัว EMA เนี่ยมีคลอสแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็มุ่งหน้าสู่นิวไฮต่อไปละตรงนี้นะครับ ก็มองกัน 1,500 ไปก่อนคือยอดตรงนี้นะครับ ยอดตรงนี้ว่าอาจจะทะลุไปได้ไหมถ้าทะลุไปได้ก็เข้าไปว่ากันตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้เป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับแม้ว่าวันจันทร์นะครับที่ 21 จะลงมาค่อนข้างแรง แต่ว่าทุกอย่างก็คืนไปหมดแล้วนะครับคืนใน 3-4 วันแล้วก็หุ้นที่เราสแกนมาได้ในวันนี้ในวันศุกร์นะครับ ในวันศุกร์ก็จะมีดังนี้เอา time frame 60 นาทีก่อนละกันนะครับ อันนี้เป็น SET time frame 60 นาทีนะครับ ก็อย่างน้อยก็มอง 1,500 ต้นๆแนวเดิมที่เขาลงมานะครับ โดยหุ้นที่มีรูปทรงสนับสนุนโมเมนตัมเชิงบวกนะครับ มีดังนี้นะครับตัว BEM นะครับ ขออภัยพิมพ์ผิดนะครับ BAM โอ้ว่าอยู่แบมขออภัยครับตัว BAM นะครับ มีเขาเรียกว่ามีความย่อตัวเบาๆตรงนี้ด้วยหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะย่อจริงไหมแต่ว่ายังมองผมยังมองอยู่ว่าทรงมันยังได้นะครับทรงมันยังได้ ก็มีความคาดหวังว่าจะเลียงไปทางนี้นะครับ แต่ตัวนี้ถ้าหลุดมองกันคร่าวๆอ่ะถ้าหลุด 21.8 นะครับ 21.8 ตรงนั้นน่าจะต้องยอมถอยไปก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรตรงนี้ผมว่าก็หวังไว้ลึกๆหวังไว้ลึกๆว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ โดยราคาประมาณ 22.2 22 ต้นๆเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าเสี่ยงนะครับน่าเสี่ยงเพราะว่าขาดทุนก็คงขาดไม่มากนะครับ เพราะฐานความเสี่ยงของเขาก็ค่อนข้างต่ำนะตรงนี้นะครับแต่ว่าหลุด 21.8 ก็ออกไปก่อนแล้วกันนะครับขาดทุนก็คงขาดไม่มาก แต่ว่าถ้าได้ลุ้นประมาณ 23.7 นะครับ ขอบบนเลยครับ ข้างบน มาดูอีกตัวครับBFIT นะครับลืมบอกลืมพูดทุกครั้งนะครับว่า หุ้นบางตัวที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นตัวที่บวกเยอะนะครับเขียวเยอะแข็งแรง นะครับบวกกระจุยกระจายอะไรก็ดีนะครับซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้นำมาพูดถึงตรงนี้เพราะว่า ไม่ตรงกับสไตล์เทรดของเรานะครับหรือหุ้นบางตัวที่เราสแกนเจอระหว่างวันอันนี้ผมก็อาจจะขอตัดไม่พูด ในบางตัวนะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะและอีกอย่างบางตัวก็ รูปทรงอาจจะยังไม่ได้น่าสนใจนะครับในตอนนี้นะครับ ก็เลยยังมาพูดนะครับ ก็จะหยิบเฉพาะตัวที่น่าสนใจมาละกันนะครับต้องขออภัยด้วยที่ว่า อาจจะพูดไม่ครบทุกตัวนะครับที่น่าสนใจหรือว่าตัวที่มันแรงๆนะฮะ วันนี้มาดูตัวที่ เราสแกนเจอได้อีกหนึ่งตัวนะครับตัว BFIT ตัวนี้ก็ไปอีกหนึ่งตัวนะที่เราสแกนเจอระหว่างวันนะครับแล้วก็ได้บอกลูกทีมให้ลองเข้าไป ลงทุนดูนะครับ BFIT ซึ่งตัว BFIT เนี่ยก็ ราคาที่น่าซื้อจริงๆอ่ะนะครับอยู่ประมาณ 11 โมงประมาณนี้แหละครับนะครับราคาอยู่ประมาณ 30 อะไรพวกนี้นะครับแต่แถวก้นของแท่งเนี่ยก็กำลังดีนะผม ว่านะครับแล้วก็มีพักย่อลงมาด้วยแต่ว่า ดูการย่อตรงนี้ย่อไม่แรงมากนะผมว่ายังพอได้ลุ้นอยู่โดย รูปทรงผมคิดว่าน่าจะมีความ ไปทางนี้นะครับมีแนวต้านอยู่ตรงที่ ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ 32.25 แล้วก็มีอีกแนวต้านหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแนวต้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ ในตรงนี้ก็ลองลุ้นครับแนวต้านข้างบนนี้ 33.5 นะครับ ตรงนี้ จุด stop loss นะครับจุด stop loss อยู่ที่ประมาณ สมมติว่าเข้าไปแล้วนะครับผมว่าเข้าไป จุดเข้าอยู่มา30เนี่ย จุด stop loss เนี่ยผมว่าอยู่แถว29นะครับโดยประมาณนี้นะครับ ดูด้วยสายตานะมัน29นะครับหรือว่าประมาณจุดที่เกิด golden cross ตรงนี้นะครับ แต่จุดเข้าจริงๆอ่ะผมว่าอยู่ตรงนี้กำลังดีนะครับแท่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเห็นตอนนี้นี่ราคาเข้าอาจจะ ไม่จะเรียกว่าจะสูงกว่าในวงกลมตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ชิตันนี่ความจริงเราไม่ได้ แจ้งสัญญาณในวันนี้นะแต่เราแจ้งกันเมื่อวัน2วันที่แล้วอะวันพฤหัสนะครับ แจ้งกันพฤหัสซึ่งเราเข้ากัน 9.3 นะครับ เข้ากันก็ราคาประมาณ 9.3 ครับเข้ากันแท่งนี้นะครับ แท่งนี้ครับ2แท่งนี้ ราคาก็มา 9.8 แล้วก็เขาเรียกว่าตอนนี้ก็กำลังวัดใจดูว่าจะ ผ่าน 10 บาทได้ไหมครับถ้าไม่ผ่านเราก็อาจจะออกไปก่อนได้นะครับโดยความจริงมีแนวต้านที่แท้จริงอยู่ที่ประมาณ 10.5 นะครับแต่บางทีใครพอใจแถว 10 บาทก็ไม่ว่ากันนะครับ โดยมีความคาดหวังว่ามันจะเรียงตัวไปทางนี้นะครับ เรียงตัวไปทางนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่างที่เห็นแล้วว่า ใครเข้าตอนนี้นะ 9.8 นะครับ ช่องว่างตรงนี้อาจจะน้อยนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ก็ยังพอมีพอได้ลุ้นอยู่ มีแนวต้านย่อยๆอยู่ประมาณ10 บาทนะครับ เป็นเลขกลมๆตรง 10 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ราคาสวยๆอย่างที่เราได้กันนะครับ อย่างเช่นราคาในวงกลมนี้นะครับ อยู่ประมาณ 9.3 ถึง 9.5 นี่แหละ คือราคาน่าเข้าแหละนะครับ โดยใครเข้าไปก็กำไรแล้วล่ะตอนนี้นะครับ สัญญาณก็จุดเข้าค่อนข้างสวย ใครอยากได้อย่างนี้ก็ทักมาในใต้คลิปนี้นะ เราจะแปะเพจของ Facebook ไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ มีข้อแม้เดียวก็คือเปิดพอร์ตกับทางทีมโบรกเกอร์ของเราที่เราทำการตลาดให้อยู่ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีเสียค่าสมาชิกใดๆ เดี๋ยวทางเราจะแจ้งสัญญาณ สวยๆอย่างเงี้ยให้นะครับ ตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ราคาก็จะดีหน่อยนะครับ จะดีกว่าคนที่ดูคลิปนี้นิดนึงนะครับ อย่างที่เห็นว่าตรงนี้ได้เข้า 9.3 แต่ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ได้เข้า 9.8 อย่างเงี้ยราคามันจะต่างกันพอสมควรนะครับ ก็สิทธิประโยชน์ก็เรียกว่าฟรีฟรีตลอดชีพนะครับ เพียงแค่ว่าเปิดพอร์ตกับทางโบรกของเราแค่นั้นนะครับ กับทางทีมของเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไปเปิดสาขาไหนก็ได้จะต้องเปิดกับทางของเรา นะครับ เป็นผู้ดูแลของทางเราเท่านั้นนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้บอกจุด stop loss ไหม ก็เหมือนเดิมครับ คล้ายๆการบ้านเดิมนะครับ อาจจะยกขึ้นมาก็ได้ นะครับ ตอนแรกให้ stop loss ที่ 9.3 ตรงนี้แล้ว 9.5 ก็โอเคนะ หลุด 9.5 ก็ ออกมาตั้งหลักก่อนแล้วกันนะครับ มาดูตัวต่อไป Jasmine นะครับ ตัว แจ๊สเนี่ย ก็ค่อยๆไปนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่เอามาเป็นการบ้านแล้ว แต่ผมว่าดูลักษณะการเรียงของมันนี้มันยังได้ลุ้นนะครับ ยังได้ลุ้น น่าจะไปทางนี้นะครับได้ไปทางนี้ แนวต้านก็ จุดนี้ครับ จุดนี้ 3.36 นะครับ 3.36 แล้วก็จุด stop loss อยู่แถวๆจุดนี้ครับผมว่านะ 3.06 ครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าหลุด 3.06 เสียทรงแล้วนะครับ ลองดูกรอบนี้แล้วกันสำหรับแจ๊สนะครับ เป็นลักษณะของการค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไปทีละหน่อยนะครับ ไม่ได้ผันผวนอะไรมากในช่วงหลังนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ไมเนอร์ครับ ครับไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ สวยนะผมว่า สวยละ หน้าเข้าจริงเข้าราคาปิดก็ยังพอไหวนะครับตรงนี้ แต่จุดเข้าจริงๆของเขานะอยู่แถวแถว 25.5 นี่แหละนะครับ จุดเข้า ครับอยู่ก้นแท่งนี้ครับ 25.5 แล้วก็มีความคาดหวังว่ามันจะเรียงไปทางนี้นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 28 แล้วก็มีจุดหนึ่งอยู่ที่ 29.5 นะครับ จุดผิดพลาดหรือว่าจุด stop loss นะครับ เมื่อหยุดหลุด ก็ควรจะต้องปล่อยออกไปนั่นก็คือ ใช้ 24.5 ผมก็ยังว่าโอเคนะครับ 24.5 และบางคนใช้ 24.7 ก็ยังได้นะครับ ใช้ 24.7 ก็ได้นะครับ โอเคตัวนี้ นะครับ ลองดู สำหรับไมเนอร์นะจังหวะนี้ต้องมีนะ ผมว่านะ ควรจะต้องมีแล้วล่ะนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับ NYT นะครับ ก็เป็นหุ้นนอกกระแสนิดนึงนะครับ นอกกระแสนิดนึง โดยแต่นอกกระแสแต่สวยนะดูความสวยของมันผมว่าสวยนะกลุ่มก้อนเนี่ยครับ ค่อนข้างสวย มีความคาดหวังว่ามันจะไปทางนี้นะไปทางนี้ บริเสียงอาจจะง่วงนิดนึงนะอัดคลิปก็5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ทำไว้เลยนะครับเผื่อพรุ่งนี้ก็จะได้ ทำเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ อาจจะมีเกล็ดความรู้ให้นะ แนวต้านเอาขอเป็นจุดนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่ไปมองไกลกว่านั้นละ แนวต้าน 3.6 ครับ เอาแค่นี้ก่อน สำหรับตัวนี้นะครับ ไปถึงใบหรืออะไรไง ถ้าใบไม่ถึงนะครับ หลุด 3.28 ก็น่าจะต้องคัดทิ้งแล้วนะครับ น่าจะต้องเสียทรงแล้ว มาดูตัวต่อไปครับ SIS ตัว SIS โอ้โหเป็นหุ้นเขื่อนแตกนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอขยายหน่อย เขื่อนแตกนะครับ โดยแท่งสุดท้ายนี้ก็ เรียกว่าแรงเอาเรื่องพอสมควรนะตัวนี้ สำหรับแท่งสุดท้าย มีแนวต้านอยู่ตรงนี้ครับ แนวต้าน แนวต้านเดิมอยู่ที่ 18.4 ครับ ใช้เป็นจุด stop loss ได้เลยนะครับ ตรงนี้ 18.4 เขาเรียกว่าแนวเป้าหมายหรือว่าเป็นแนวต้านแล้วกัน แนวต้านถัดไป 19.3 ครับ ก็เอาสั้นๆแล้วกันนะตัวนี้เนาะ นะครับ สั้นๆแล้วกัน เอาสัก 19.3 เป็นเป้าหมายก่อน ก็ถือว่าพอจะได้กำไรอยู่สั้นๆอยู่บ้างใน ได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นหลุด 18.4 ครับทิ้งนะครับสำหรับ SIS มาดูตัวต่อไปครับ SPRC นะครับ SPRC นี่ผมก็ ชอบกลุ่มก้อนของมันตรงนี้ ความจริงตัวนี้ผมสแกนเจอระหว่างวันด้วยนะ ราคาจะดีหน่อยนะครับ แต่ก็ชอบไอ้กลุ่มก้อนเขียวๆของมันเนี่ยดูมีแรงหนุนดีนะ แนวต้านก็ขอใช้บนยอดนี้เลยแล้วกันนะครับ ความจริงแนวต้านนี้ก็ได้ มีอยู่ที่ 8.6 กับ 8.75 นะครับ ตรงนี้แถวๆนี้แหละนะครับ ขอใช้ 8.75 แล้วกัน นะครับ ก็ มีความคาดหวังว่ามันจะไปทางนี้นะครับ ดูจากรูปทรงที่มันเรียงตรงนี้นะครับ จุดที่หลุดเราจะต้องคัดก็ใช้ 8 บาทนี่แหละนะครับ 8 บาท ใช้กรอบนี้ดูนะครับสำหรับคนที่ สนใจตัวนี้นะครับ มาดูตัวต่อไป ซูเปอร์อะไรนะครับตัวนี้ติดมา 2-3 วันแล้วนะครับไม่ใช่ติดหุ้นนะสแกนติดมานะครับ ซูเปอร์ ก็แอบมีม้วนนิดนึงแต่ทรงยังได้ครับ มีม้วนปลายนิดนึง ครับตัวนี้เราได้กันประมาณ93สตางค์นะตอนนี้จำไม่ผิดนะครับจุดเข้าของเราอยู่หลังจุด Golden Cross เนี่ยอยู่แถวนี้ครับ นะครับใครอยากได้สัญญาณดีๆอย่างนี้ก็ตามที่บอกครับต้องเปิดพอร์ตกับเราเท่านั้นนะครับเปิดพอร์ตกับทางทีมโบรกเกอร์ของเรานะครับสำหรับใครที่อยากได้สัญญาณสวยๆปัจจุบันนี้ 0.96 ก็ยังน่าเสี่ยงลุ้นถือต่อนะผมว่านะแต่บางคนพอใจจะขายก็ไม่ว่ากัน นะครับ 9.3 ขาย 0.93 กับ 0.96 เนี่ยก็ กำไรก็พอสมควรแหละนะครับ จุด stop loss เนี่ยใช้จุดตอนนี้ขอใช้เป็น 0.92 นะครับขอยกขึ้นมานิดนึงเดิมเราใช้ 0.91 นะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นไปบ้างแล้วลอง เป็น trailing stop ยกตามไปแล้วกัน นะครับแนวต้านอยู่ที่ 1.04 นะครับ 1.04 อาจจะมีแนวต้านสั้นๆที่ 1 บาทด้วยนะครับลองดู สำหรับตัวสเปอร์นะครับผมว่ามันก็สวยนะครับ คือไม่อาจจะไม่ใช่ราคาที่แพงพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่าเขาพักตัวลงมาแล้วนะครับ กำลังจะม้วนกลับนะครับ มาดูใน time frame day กันบ้าง time frame day นะครับ time frame day ใน ตัวแรกนะครับคนจริงตัวนี้ceiling เลยผมเห็น ผมไม่ได้ซื้อนะไอตัว BAY เนี่ยนะครับของกรุงศรีเนี่ยผมเห็นมันเปิดโดดนะครับเปิดโดด คือวันก่อนหน้าปิดอยู่ที่ 25.2 25.75 นะครับ วันถัดไปมันเปิดมา 27.5 แต่ว่ามันก็ลากไปจน ceiling ได้นะผมไม่ได้เข้านะ คือ เหตุผลเดียวก็คือที่ไม่ได้เข้าคือมันเปิดโดดจนแบบไม่กล้าตามแต่ถ้าใครตามไปก็ ถือว่าท่านตัดสินใจถูกแล้วกันนะครับมีจุดเบรกเล็กๆด้วยนะครับ จุดเบรกที่ควรจะต้องตามก็อยู่แถววงกลมนี้นะครับ อยู่แถว28ถึง29นะครับราคาเข้านะครับแต่มาปิด33อย่างนี้ต้องมองว่าไปต่อแหละนะครับ ต้องมองว่า มีแนวโน้มที่จะไปต่อถ้า วันจันทร์เปิดมาแล้วเขียวก็ลองตามไปดูนะครับโดย เหตุผลใดก็ตามนะครับถ้ามันเขียวเราไปต่อหรือว่า ไปไม่รอดนะครับจุดที่ stop loss น่าจะต้องอยู่ประมาณ31นะครับ หลุด31เนี่ยออกได้เลยครับผมใช้แท่งประมาณกึ่งกลางแท่งตรงนี้ครับ อาจจะ30กว่าๆก็ด้วยแต่ว่าเอา safe ก็31นะครับ ก็ลอง run ดูเผื่อมัน run ไปนะครับสำหรับ BAY แนวต้านนะเหรอ แนวต้านตรงนี้ขอมองไว้36ก่อนแล้วกันนะครับ มองไว้แบบกลางๆนะครับ ไม่สูงไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับลองดูหลุด31คัดทิ้งนะฮะ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวแรงๆอีกสักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ มอนะครับมาอีกแล้วครับตัวนี้นะครับ แนวต้าน 0.96 0.96 นะครับก็ใกล้ละใกล้ละ นะครับถามว่ามาเห็นมาเข้าที่แท่งนี้ช้าไปไหมผมก็ว่ามีแนวโน้มที่จะช้านะ แต่ถ้าใครที่คิดจะเข้าแท่งตรงนี้ก็ต้องหวังว่ามันจะทะลุแนวต้านไปได้แหละ ก็ต้องหวังว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปได้โอเคอย่างเงี้ยมันถึงจะคุ้มแต่ถ้าใครไม่กล้าเข้ารอให้มันทะลุไปก่อนก็ได้นะครับค่อยตามไป ครับบางทีใครที่เข้าไปแล้วนะครับดูการบ้านของเรามาหลายวันแล้วอาจจะเข้าแท่ง2แท่งก่อนนั้นแล้วราคาก็จะดีหน่อยนะเขาก็จะได้80กว่าสตางค์ นะครับก็ ลองดูนะครับใครที่มีหุ้นอยู่แล้วผมว่า อาจจะเสี่ยงรันดูก่อนนะครับเผื่อไปนะครับใครไม่มีหุ้นรอดูมันผ่านแนวต้าน 0.96 ได้หรือไม่ สำหรับMORE นะครับตัวนี้มอนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ แรงเป็นตัวที่แรงอีกตัวหนึ่งนะครับที่นอกเหนือจากเดลต้านะครับ เดลต้ากับอีออนนะครับ เดี๋ยว ซิงเกอร์นะครับ ค่อนข้างแรงเลยล่ะนะครับ ไปทำจุดสูงสุดอยู่ที่ 29.25 ครับเดิมทีผมมองว่าจะ30นะครับมองแนวต้านไว้30ขอดูแรงหนุนของวันจันทร์ต่ออีกทีว่าจะสามารถหนุนได้ถึง30หรือไม่นะครับตัวนี้ ในกรณีที่หลุด25นะครับผมว่าต้องเพ่นแล้วล่ะ นะครับหลุด25นี่น่าจะมีการพักฐานนะครับพักฐานจะค่อยว่ากันถ้ามันขึ้นไปใหม่ แต่ถ้ามันไม่พักฐานขอมองไว้30ก่อนแล้วกันตรงนี้นะสำหรับซิงเกอร์ครับกำลังมาแรงครับเป็นตัวหนึ่งแหละที่แรงนะครับเป็นหุ้น ลักษณะของหุ้นเขื่อนแตกนะครับก็คือขึ้นอย่างเดียว ขึ้นอย่างเดียวจนกว่าจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ขอดูเป็นขั้นๆไปแล้วกันนะให้ผ่าน30ไปได้ก่อนนะครับ มาดูอีกตัวครับที่ ค่อนข้างแรงนะ อีออนนะครับ อีออนนะครับก็อย่างที่เห็นแล้วทรงก็เป็นทรงหุ้นเขื่อนแตกครับคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าหุ้นเขาไม่เกี่ยวกันนะ นี่ครับตรงนี้ครับ ก็เคยมองแนวต้านไว้ที่280นะครับแต่ก็ไปทำไว้276นะครับ ก็ห่างจากแนวที่มองคิดไว้ ไม่มากนักนะครับแล้วก็มาพักที่ 2.250 นะครับตรงนี้ โดย เหตุใดก็ตามครับตัวนี้ถ้าหลุด220ผมว่าเสียทรง นะครับลองตามไปได้ไม่ผิดนะครับสำหรับหุ้นแรงๆอย่างนี้ แต่ถ้าหลุด220ออกมาตั้งหลักก่อนละกัน ครับมองไว้คร่าวๆ280นะตัวนี้นะครับมองไว้ขั้นแรก คอยดูวันจันทร์ต่อแล้วกันแต่ถามว่าถนัดที่จะเทรดอย่างนี้ไม่นะไม่ถนัดนะครับ ทั้งที่ตัวเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับตัวซิงเกอร์ก็เหมือนกันตัวซิงเกอร์เหมือนกันเราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเพราะนั้นตัวซิงเกอร์เนี่ยเครือเดียวกับพวก J-Mart ใช่ไหม J-Mart JMT พวกนี้ลองไปแกะมันดูนะครับลองไปแกะมันดูมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ มาดูอีกตัวครับธานี ตัวธานี ของวันก่อนเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันจะใช่หุ้นเขื่อนแตกไหมนะ แต่ณจุดนี้ผมว่ามันเป็นแล้วนะครับ มันเป็นละลองตามไปดูแล้วกัน จุดเดิมคือ 4.18 นะครับเขาทะลุมาได้แล้ว แล้วก็ทะลุไปค่อนข้างแข็งแรงเลยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็เพิ่งเจอต่างตลาดปิดนี่แหละก็ไม่ได้ซื้อระหว่างวันนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวในระหว่างวัน เราก็สแกนเจอตัวอื่นแหละนะครับแต่บางทีเราก็ไม่ได้เอามาพูดถึงตรงนี้นะครับ เนื่องด้วยหนึ่งคือมันอาจจะ เขาเรียกว่า ไม่ เขาเรียกว่ามันเสร็จแล้วบางตัวมันก็ขายทำกำไรไปแล้วอะไรเงี้ยบางตัวมันก็ยังไม่ไปตามที่คาดก็เลย ยังไม่เอามาโชว์นะครับยังไม่มาโชว์ นะครับอันนี้มันเจอหลังตลาดปิดจริงๆนะในระหว่างวันนี้ผมไม่เจอจริงๆตัวนี้นะครับแต่ก็ยังดีละเจอหลังตลาดปิดก็เอาตามนี้ครับเพิ่งมาเจอสำหรับตัวนี้แนวต้านเนี่ยผมหาไว้เมื่อ หลังตลาดปิดมันอยู่ที่ประมาณ 4.6 นะแล้วก็มีอีกทีหนึ่งอยู่ 5 บาท พอผ่าน 5 บาทไปได้เนี่ยปองกัน 5.8 นะครับ 5.8 ผมจำเลขได้เลยเพราะว่าผมหาไว้เองนะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับลำดับขั้นมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเอาด่านแรกคือ 4.6 ให้ได้ก่อน นะครับสำหรับธานีตอนนี้ใช้จุด stop loss อยู่ 4.18 นี่แหละหลุด 4.18 เนี่ย stop loss นะครับ สำหรับตัวนี้แต่ถามว่าถนัดที่จะเล่นสไตล์นี้ไหมก็ไม่ถนัดนะครับผมถนัดทุนต้นน้ำมากกว่านะครับเพราะว่าดูมันปลอดภัยกว่า แต่อันนี้ก็สำหรับสายซิ่งครับสายที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงแล้วก็มีวินัยการเทรดค่อนข้างสูงนะครับ จะต้องรู้จุด stop loss ในการ ตัดทิ้งเพราะว่าหุ้นเขื่อนแตกเนี่ยมันเป็นการซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่า มันก็จะไม่มีทางหรอกที่ว่าซื้อถูกขายแพงนะครับ มันก็ต้องเข้าใจในตรงนี้ในลักษณะของตรงนี้มาดูตัวต่อไปครับ ซิมิโก้ ไม่บ่อยนะที่จะเจอตัวนี้นะครับ แต่จริงซิมิโก้เนี่ยมีมาติดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมไม่ได้เอามาพูดนะเพราะว่า อย่างที่เห็นแล้วว่ามัน ไม่คิดว่ามันจะไปต่อแล้วมันเกินคาดนะครับมันไปต่อวันงั้นวันนี้จะต้องเอามาพูดแล้วล่ะนะครับในพฤหัสนี้ไม่ได้เอามาพูด ทั้งที่มันเป็นออกหุ้นเขื่อนแตกแต่พฤหัสแล้วนะ วอลลุ่มมาเต็มเลยนะครับ แต่ด้วย คิดว่ามันไม่ไปต่อนะครับแต่เผอิญว่าเงอะมันไปต่อไงครับก็เลยกลับมาต้องกลับมาดูแล้วมันมีอะไรกับหุ้นตัวนี้นะครับ แนวต้านที่ได้หาไว้มันมีอยู่ที่ 2.1 เอ้ย 1.2 1.12 นะครับมีแนวต้านอยู่ 1.2 แล้วก็ 1.28 นะครับ แนวต้านตรงนี้หามายังไงเดี๋ยวไม่ขอพูดแล้วกันเนาะนะครับ 1.28 เอา2แนวนี้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าผ่านไปได้เดี๋ยวผมจะหาเพิ่มมาให้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีความคาดหวังว่ามันจะไปเทสไอ้2แนวต้านตรงนี้ แต่ว่าถ้ามีความผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ตามนะครับ ผมว่าหลุด 0.93 นะครับ โอ้ลึกพอสมควรเนี่ยหลุด 0.93 เนี่ยน่าจะต้องเพ่นแล้วนะครับสำหรับซิมิโก้ถามว่าถนัดไหมสไตล์นี้ก็ไม่ถนัดครับ เป็นสไตล์เขื่อนแตกนะครับก็ขอให้ไปสัก 2-3 แท่งเราก็ happy เอาแค่นั้นพอไม่ต้องอะไรมากนะครับ ลองดู ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับสำหรับคนที่จะติดต่อพูดคุยกับเรานะครับ ติดต่อเปิดพอร์ตก็ดีอะไรก็ดีเราจะแปะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับลองทักเข้ามาดูนะครับหาให้เจอนั่นเป็นลิงก์ Facebook นะครับเป็นลิงก์ Facebook เราก็ต้องขออนุญาตไม่ลงเบอร์ไว้เพราะว่า ไม่ได้นอนนะครับมีเดี๋ยว ไม่ได้โทรมาเพื่อขอเปิดพอร์ตนะโทรมาถามหุ้นนะครับ โดยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกซึ่งเราก็จะไม่บอกกันอยู่แล้วนะครับ ไม่บอกคนนอกอยู่แล้ว คือโทรมาถามหุ้นกันอะไรเงี้ยก็ เอาเพจ Facebook ไว้แล้วกัน เดี๋ยวเราว่างตอนไหนเดี๋ยวเราไปตอบนะครับเดี๋ยวไปคุยกันต่อสำหรับ ในกรณีที่ติดต่อเปิดพอร์ตเท่านั้นนะครับมาถามหุ้นมาแก้พอร์ตหุ้นนี่นั่นไม่รับนะครับเราไม่รับงานแก้นะครับ รับแต่ว่าเปิดใหม่อย่างเดียวนะครับ นี่ก็ต้องขอบคุณมากครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆนะครับทริคต่างๆที่จะเสริมให้ นะครับสำหรับคนที่ ลงทุนนะครับ อาจจะ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับวันนี้สวัสดีครับ